ครับ ตอนนี้พี่อุ๊บอยู่ที่สนามบินนะฮะสกลนครแอร์พอร์ตวันนี้ ปีนี้ก็จะอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว วันนี้ก็ขอพรจากน้องชายที่น่ารักหมอปลานะครับ ครบรอบ หกสิบเอ็ด ปี อวยพรอวยชัยหน่อยค่ะ
ก็ขอให้พี่อุ๊บ ไม่เจ็บไม่จนขอให้รวยเหมือนนักธุรกิจที่แสนล้านเหมือนกันทุกๆคนนะขอให้เงินมาไหลมาเทมาผู้ชายหล่อๆเจอพี่อุ๊บแล้วตกใจรักพี่อุ๊บเมตตาพี่อุ๊บทุกๆคนขอให้คนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เมตตา
ครับ
และรักพี่อุ๊บเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนที่ผมรักพี่อุ๊บเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ ครับ โอ้ สาธุและสัญญาว่าไม่ทิ้งทอดทิ้งพี่อุ๊บนะครับว้าย
สาธุ เพียงเพียงเพียง
ว้ายผีเข้าป่ะเรา <laughs> ก็ขอบคุณหมอปลานะครับก็
ครับครับสวัสดีครับ
จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีพันธมิตรที่ดีกับหมอปลาและน้องฟ้าตลอดไป เราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกันช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์นะฮะ พี่อุ๊บถนัดช่วยคนและคนอ่าคนที่อ่ามีปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็สัตว์พิการจรจัดทั่วไปนะครับ ขอบคุณหมอปลา
ผม ถนัดช่วยคนเหมือนกันนะ
ฮะ ช่วยช่วยคนยังไง
ช่วยคนป่วย
นะครับ สุดยอดมากเลยครับ และเดี๋ยวพี่อุ๊บจะไปเพชรบุรีเร็วๆนี้ไปหาหมอปลา
จะ ให้พึ่งต่อยพี่อุ๊บไปนี่คอยดูกัน
<laughs> เอาไปด้วยไหมให้ใส่ผ้าถุงไอ้เพิ่งเกาะแล้วเพิ่งต่อยเป็นไงบ้างเกิดเพิ่งเกิดดังนี้โดนเพิ่งต่อยเป็นไงบ้างหมอปลา
โอ้ยอย่าเลยแค่หน่อไม้ยังกลัวเลยเดี๋ยวพึ่งไม่ตายหรอกแค่หน่อไม้ทีเดียวยังกลัวเลย
<laughs> เหรอครับครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้กลับไปพรุ่งนี้มีงานต่อใช่ไหมฮะ
ไม่ผมต้องช่วยคนวันนี้ผมเสีย เออเขาเรียกว่าเสีย งานอย่างคือคนที่บ้านต้องมาหาผมไง
เหรอครับ
ใช่ไหม
ตอนตอนนี้อ่าคนไข้ที่อยู่ที่ที่บ้านเพชรบุรีกี่คนนะประมาณกี่คนครับ
สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าคน
สองร้อยคนอยู่ฟรี
อยู่ฟรี
ไม่เสียเงินเลย
ไม่เสียไม่เสีย
ค่าใช้จ่ายวันเท่าไหร่ตกเดือนละเท่าไหร่ครับ
ไม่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 ได้ซีเรียสอย่าถามว่าค่าใช้จ่าย
เหรอฮะ
เพราะ เราช่วยคนเราจะไม่พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับโอ้โหอานิสงส์สาธุอนุโมทนาก็ให้หมอปลาเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะอยู่
สาธุครับครับ ไม่ตอนนี้ผมขออย่างเดียว
ครับ
ขอให้อายุผมสั้นผมไม่ชอบ
อ๋อไม่เอา
เปรียบเป็นคน
โอ้ย
เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงผมขอทุกวันนะ
ปีนี้หมอปลาเท่าไหร่
สี่สิบสองจะสี่สิบสามแล้วปีหน้าเนี่ยสี่สามแล้ว
ให้ให้อยู่เจ็ดสิบไป
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่แต่แต่ดวงชะตา
ผมเคยขอทุกอย่างว่าผมขออายุสั้นผมไม่เคยขออายุผมยืนนะไปถามเมียผมได้
อืมแล้วไม่มีห่วงภาระจะต้องผูกพันห่วงเขาเหรอจะต้อง
คือผมไม่ยึดติดกับชีวิตอะ
รีบไป ครับคิดอย่างนี้ก็ดีเนาะปงเนาะแบบเออมันก็สบายใจเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับก็ต้องขอขอบคุณหมอปลาแล้วก็อยู่เคียงข้างพี่อุ๊บด้วยนะคุณน้ำฟ้าน่ารักมากๆเป็นอะไรที่สุดวิเศษมากๆนะครับสัญญานะครับกอดที่กอดด้วยกอดกอด
ครับ ขนลุกขนลุกเลย
รักมากรักมากรักมากเลยขอบคุณครับโอเคครับครับก็เป็นคำดีๆจาก
ครับ มาธุระ
หมอปลานะครับน่ารักมากคนนี้นะครับก็อยู่ที่ไหนก็จะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็คุณน้องน้ำฟ้าอีกคนหนึ่งที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของพี่อุ๊บก็จะไปเพชรบุรีและพาครูชาไทยไปด้วยนะครับโอ้วันนี้มีความสุขมากๆนะครับอีกวันหนึ่งนะครับหมอปลาคือเข้ามาในชีวิตพี่อุ๊บและทำพี่อุ๊บมีความสุขมีความสนุก มีกำลังใจมีความหวังและน้ำฟ้าอีกคนเนี่ยนางให้กระเป๋าพี่อุ๊บมาเนี่ยดูสิ นั่งให้กระเป๋าพี่อุ๊บมา ให้ตุ้มหูเพชรมาอีกให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายคือจริงๆใจอ่ะมันมีค่ามากกว่ากระเป๋าอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณน้องน้ำฟ้าเดี๋ยวกลับไปจะต้องโทรไปขอบคุณตอนนี้น้องน้ำฟ้าไปช่วยคนที่ร้อยเอ็ดนะครับพี่อุ๊บเองก็ต้องห่วงน้องหมาน้องแมวคือยังมีความรู้สึก <laughs> คิดถึงน้องหมาน้องแมวนะครับมีหมอปลาทนายเกิดผลทุกคนมาด้วยใจกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็เดี๋ยวคิดถึงน้องแมวมากเลยจากกันสองวันมาเซอร์ไพรส์ทิ้งตั๋วไปตั้งหลายใบเลยนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศรายงานตัวด้วย เอฟ ซี ในกรุงเทพต่างจังหวัดรายงานตัวด้วยกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็ไปลงที่ดอนเมืองนะครับภารกิจที่กรุงเทพยังมีอีกมากมายเพราะว่า สิบ สิบเอ็ด อาจจะมีการซ้อมเดินที่ Happy Land Center กับงานบางกะปิ Family Fashion Week นะครับก็ยังรับสมัครคนมาร่วมเดินได้นะครับก็ วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พี่อุ๊บคู่ชาไทยไปบุรีรัมย์สตึกนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอย่าทอดทิ้งกันเป็นกำลังใจให้พี่อุ๊บกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กับช่องอุ๊บ วิริยะ Channel ฝากช่องคู่ชาไทยด้วยกับชาไทย Channel นะครับวันนี้ไปทำบุญหลายที่นะครับก็นำบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะครับให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยและ อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและเพื่อนกัลยาณมิตรที่แสนดีด้วยนะครับก็อีกตอนนี้ออกงานทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับก็จะนำบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับว่าและอย่าลืมนะครับติดตามกันอย่าทอดทิ้งกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ